ดเอาตั้งลงเท่าตั้งลง ครั้งเดียวได้เป็นประมาณครึ่งโลครับพี่น้องปื๊ดตัว ป๊าดตัว เบิ่งเอารถพี่น้อง ปื๊ด โคตรของโคตรไข่มดแดงนะครับเนี่ย ได้หลายครับครับ เบิ่งเอารถพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา สวัสดีครับสวัสดียามแลงครับ เอฟ ซี พาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ มากับแม่น้องอาร์ตครับกับน้องอาร์ต
Wow.
นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงครับ ก็แย่ได้สองหังแล้ว อยู่โคกใกล้ๆรอเฮือนเนี่ยนะครับ โอ้แม่น้องอาร์ตเพิ่นต่อไม้สาวนะครับเนี่ย บรรยากาศยามแลง สี่โมงกว่า นะครับ ต่อไม้สาว เตรียมแย่ไข่มดแดงแล้วนะครับ ได้บ่ล่ะเท่า จะได้บ่ นะครับ แม่น้องอาร์ตมาผมเป็นมือกล้องครับมื้อนี้ หังใหญ่แฮงครับพี่น้อง
น้องอาจจะมาแล้วลูก
นี่ครับเดี๋ยวพ่อน้องอาร์ตถ่ายเบิ่งมีหังหนึ่งครับ มีหังหนึ่ง
Wow.
นี่ซูมให้เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าหังที่สองอยู่เทิงๆแม่น้องอาร์ตเพิ่นสิแย่นะครับ นี่ครับ ใส่เวลากันแม่น้องอาร์ตเพิ่น ยากเติบอยู่ที่พี่น้องชั่วที่ได้กินครับ เบิ่งแง่เพิ่นต่อไม้สาวขึ้นไปเทิงๆได้บ่ล่ะ
Oh no!
แม่น้องอาร์ตเรามืออาชีพแล้วนะครับ แต่ว่าผมนี่มานำซื่อๆดอก ติดจังวะ มันเป็นเฟียใหม่เนาะมาแง่ดอนบุรพี่น้องหางบักใหญ่เลยครับ บ่เห็นอาจจะบ่เห็นปานใดเบิ่งกระต้าเอาโลดพี่น้อง เบิ่งรอๆกระต้าล่ะ
อย่างหนึ่ง
โอ้ ถึกถึกถึกเท่า
โอ้โห
จากภาคเลยนะครับ เดี๋ยวไทยผมอยากพามุมกล้องให้เบิ่ง นี่ครับ โอ้ไข่แหม่ ไข่เห็นพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งใกล้ๆ
โอ้โหป่านฝนตกป่านน้องอ่ะ
แม่น้องอาร์ตเพิ่นว่าป่านฝนตกนะครับ
Wow.
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละครับวิธี คนอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินนะครับ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาครับพี่น้องว่าแต่บ่ขี้คร้าน หาอยู่หากิน นี่พี่น้อง แม่น้องอาร์ตเรา แง่อยู่ นี่ครับใส่เสื้ออาร์ตปลาหมอยักษ์มาด้วย โอ้ นี่ครับ เราแง่ไม่สาวสาวแล้วแง่รถนะ พี่น้องป่านฝนตกครับ ฝนตก มีสองห้างนะครับนี่ห้างใหญ่แล้วก็อีกห้างหนึ่งอยู่เนี่ย เอาเบิร์ดสู้ไข่เท่า
โอ้ยอะไรขอคนไทย
ระวัง
ระวังหมดกัดด้วยน้องอาร์ต นี่ครับ น้องอาร์ตกับมาน้ำครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ
ก็ตามหาก้อยไก่
มาตหาร้อยไก่ เพิ่นว่าบริเวณนี้มีไก่ป่านะมาสั่นครับเพิ่นสันนิษฐาน
กระต้าที่ลงได้บ่ล่ะ
ลงได้ยกขึ้นอย่างน้อย ยกขึ้นอย่างน้อยแล้วก็ลงได้
มันหามันหนักแค่
โอ้หนักแข็งก็เจ้
แล้วไม่อาเพียงมันหอมเลย พี่แก่แม่เสียงลูกไว้ข้าง
ได้ยินเสียงไก่ฮ้อง
เอาลงได้บ่ละเท่า แก้ไม่สาวกัน มันอยู่สูงนะครับได้แก้ไม่สาวได้ต่อไม่สาว นี่ครับ มากับแม่น้องอาร์ตมาเนี่ยกับน้องอาร์ต ค่อยลงเท่าค่อยค่อยค่อย แก้มันเป็นช่วงว่างอะไร
ใกล้มองใกล้มองไง
เสียงนกห้องเนอะ
เอาลูก
ไอ้นกกระบอกมาอาร์ตไปรับไม่แล้วลูก
มาบ่ต้องเข้ามาหมดแดงไม่ควงซื้อน่ะ
มดแดงคูลงเจ้าเขาบอกเข้าไปก็ได้ ดึงมาเถอะดึงมาดึงมา แม่น้องอาร์ตว่าหนักอึ้งตึงกันครับพี่น้อง เอา อืดพี่น้องมึงรู้ครับ ห้างเดียวที่พี่น้องเนี่ย
โอ้ย
ห้างเดียวห้างเดียวอืดเอาตั้งลงเถอะตั้งลง ห้างเดียวได้เป็นประมาณเครื่องโลครับพี่น้องปืดตัว ป๊าดตัว
ใส่ไปตรงนี้
เบิ้งเอารถพี่น้อง
ปวดคอปวดแม่
ปืด ขวดทั้งขวดไข่มดแดงนะครับเนี่ย
Wow.
ได้หลายครับครับ
อืม
โรงงานสำคัญ
เบิ้งเอารถพี่น้องเบิ้งเอาเบิ้งเอาครับ
บ่